ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวม ของออก้อน สอนเลข
วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด แนวทาง สาม ฮานอยวันนี้วิ่งรูด หก กับ เก้า เจาะ หกหนึ่ง หกสี่ หกห้า เก้าศูนย์ เก้าสอง และ เก้าเจ็ด เม็ดเดียว หกเก้า ชุด สาม ตัว ศูนย์หกเก้า ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ออก้อน สอนเลข เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ